อเล็กธีรเดชท้องเสียเข้าโรงพยาบาลติดเชื้อซาลโมเนลลา อาหารแบบไหนทำให้เราเสี่ยงต่อการติดเชื้อนี้มาฟังคำตอบกันค่ะ สืบเนื่องจากข่าวอเล็กธีรเดชท้องเสียหลายรอบเข้าโรงพยาบาล แล้วก็ตรวจมาพบว่าติดเชื้อซาลโมเนลลาจะมาพูดถึงเชื้อนี้ค่ะ แล้วเราควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภทไหนบ้างโดยเชื้อซาลโมเนลลาเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งสามารถที่จะติดต่อจากสัตว์สู่คน มีอาการตั้งแต่คลื่นไส้อาเจียนปวดหัวท้องเสียนะคะ บางคนอาจจะถ่ายเป็นเลือด มีอาการตั้งแต่ หกถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากได้รับเชื้อ แล้วอาหารประเภทไหนที่ต้องระวังนะคะ อย่างแรกค่ะเป็นพวกของดิบ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อดิบ ไก่หมูวัว รวมไปถึงไข่ดิบค่ะ มีอาหารทะเล รวมถึงนมที่ยังไม่ผ่านการพาสเจอร์ไรส์ค่ะ คนที่เป็นมากก็จะมาด้วยเรื่องท้องเสียถ่ายทั้งวันถ่ายเป็นเลือด ร่วมกับอาจจะมีไข้ที่สูงค่ะ ภาวะนี้อันตรายมากๆ ใครที่มีอาการเหล่านี้แนะนำพบคุณหมอค่ะ การป้องกันทานอาหารสุก กินร้อนช้อนกลางล้างมือค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ